10 ความลับของสิ่งของรอบตัวคุณ ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนในชีวิต สวัสดีครับทุกคน ผม POMSTER นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดู 10 ความลับของสิ่งของที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ที่เราอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีที่มาหรือมีความลับยังไง ซึ่งของ 10 อย่างเนี่ยจะเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อันดับ 10 ที่มาที่ไปดั้งเดิมของ M&M ช็อกโกแลต M&M นั้นเป็นขนมขบเคี้ยวที่เป็นที่นิยมของใครหลาย ๆ คนนะครับ แต่หลายคนเนี่ยอาจไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยช็อกโกแลต M&M เนี่ยถูกผลิตขึ้นมาเพื่อให้ทหารใช้พกพาไปกินในระหว่างออกปฏิบัติภารกิจในสงครามโลกครั้งที่ 2 และนั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมช็อกโกแลต M&M นั้นถึงไม่ละลายง่าย ๆ อันดับ 9 เตียงมฤตยู เตียงนอนเป็นที่ที่ทุกคนนั้นใฝ่หาในยามที่เราต้องการพักผ่อน แต่คุณรู้หรือไม่ครับว่าเตียงนอนนั้นบางทีมันร้ายกาจกว่าที่คุณคิดนะครับ เพราะในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีรายงานว่ามีคนตายจากการนอนตกเตียงถึง 450 คนเลยทีเดียว แต่ผมคิดว่าน้าคนนี้เนี่ยเขาคงมีความสุขกับการนอนจริงๆ สงสัยฝันว่าถูกหวย อันดับ 8 โต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานนั้นก็เป็นอีกหนึ่งที่ครับที่คนส่วนใหญ่นั้นใช้เวลาไปกับมันมากเลยทีเดียว นอกจากจะเป็นโต๊ะทำงานแล้ว ยังเป็นทั้งโต๊ะกินข้าว หรือโต๊ะที่ไว้วางของ ซึ่งสาเหตุดังกล่าวทำให้มีงานวิจัยออกมา โดยผลปรากฏว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยโต๊ะทำงานของคุณจะมีแบคทีเรียมากกว่าห้องน้ำถึง 400 เท่าเลยทีเดียว อันดับ 7 เลื่อยตัดไม้ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเลื่อยไม่ใช่อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อตัดต้นไม้โดยเฉพาะ แต่ความตั้งใจแรกนั้นเลื่อยถูกประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อเอาไว้ช่วยผ่าคลอดบุตร โดยการขยายเชิงกรานให้กับหญิงสาว แต่สุดท้ายเลื่อยก็ได้ถูกพัฒนาให้กลายมาเป็นเลื่อยตัดต้นไม้อย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ อันดับ 6 แหวนสกปรกกว่าที่คุณคิด แหวนถือเป็นสัญลักษณ์แทนใจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแหวนมั่น แหวนแต่งงาน แหวนคู่ หรือแหวนแฟชั่น ซึ่งการสวมแหวนในระยะเวลานานๆเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดความสกปรกมากกว่าที่คุณคิด มีการศึกษาว่าจำนวนเชื้อโรค ที่อาศัยอยู่ใต้วงแหวนที่คุณใส่นั้น อาจเทียบเท่ากับประชากรทั้งหมดในยุโรป ซึ่งมีจำนวนประมาณ 730 ล้านคนเลยทีเดียว อันดับ 5 ยาช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเป็นขนมขบเคี้ยวที่ใครหลายๆคนชอบรับประทาน รวมถึงผมด้วย แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าแรกเริ่มเดิมทีนั้นช็อกโกแลตไม่ได้ถูกนำมาทำเป็นขนมตั้งแต่แรก แต่มันถูกนำมาทำเป็นยารักษาโดยนักประดิษฐ์แพทย์ชาวไอริช อันดับ 4 การถือกำเนิดเสื้อยืด เสื้อยืดนั้นถูกคิดค้นขึ้นมาในปี 1904 เพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมายไปที่หนุ่มๆ ที่เย็บผ้าเย็บกระดุมไม่เป็น หรือคนที่ไม่มีภรรยาที่เย็บเสื้อผ้าให้ใส่ อันดับ 3 ไรบนที่นอน ในช่วงระยะเวลา 10 ปี เตียงนอนของคุณจะเต็มไปด้วยไรฝุ่น และน้ำหนักของมันนั้นจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกไรฝุ่นนั้นจะเพิ่มจำนวนขึ้นและปล่อยเศษอึเล็กๆออกมา โดยที่เรามองไม่เห็น ฉะนั้นพยายามหมั่นทำความสะอาดเตียงนอนบ้างนะครับ อันดับ 2 รูเล็กๆข้างกุญแจ เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมถึงมีรูเล็กๆ อยู่ที่ตัวแม่กุญแจ นั่นก็เพื่อให้สามารถระบายน้ำออกจากแม่กุญแจ หากคุณนำไปล็อกนอกบ้าน และมีน้ำเข้าแม่กุญแจทำให้แม่กุญแจของคุณนั้นเกิดสนิมขึ้นได้ง่าย อันดับ 1 รหัสของตู้ ATM การใส่รหัสตู้กดเงินแบบอัตโนมัติ ถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยจอห์นเชปเพิร์ดบารอน โดยในตอนแรกนั้นมันถูกออกแบบให้มีรหัสถึง 6 ตัว แต่เนื่องจากภรรยาของเขาจำรหัสที่มีจำนวนมากขนาดนั้นไม่ได้ บารอนจึงลดจำนวนรหัสลงเหลือแค่ 4 หลัก รู้หรือไม่ บริษัทผู้ผลิตยาสีฟันดาลี่ เป็นเจ้าของเดียวกันกับผู้ผลิตยาสีฟันคอลเกต